ครูขอชมเชยมิวกี้นะ เขียนเรียงความได้ดีมากเลยอ่ะนักเรียนทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยสิ ขอบคุณค่ะคุณครู เชอะแค่เขียนเรียงความเองใครๆก็ทำได้ อีกสองอาทิตย์โรงเรียนของเราจะมีการประกวดมารยาทไทย มีใครอยากเป็นตัวแทนของห้องเข้าร่วมกันประกวดไหมเอ่ย หนูค่ะครู เธอเนี่ยนะจะประกวดมารยาทงาม ครูเห็นเธอกระโดกกระเดกเป็นม้าดีดกระโหลกเลย มีใครอยากจะประกวดอีกไหมจ๊ะนักเรียน เธอประกวดสิมิวกี้ เธอนิสัยดีอีกทั้งยังเรียบร้อยขนาดเนี้ย ฉันว่าเธอต้องได้ที่หนึ่งแน่เลย ไม่เอาหรอก เฮ้ย เธอเนี่ยนะ คุณครูค่ะ หนูขอเสนอมิวกี้ค่ะ เฮ้ย ฉันไม่ได้อยากประกวดสักหน่อย อืม ดีเลย ครูเห็นด้วย เรื่องมารยาทเนี่ยไม่มีใครโดดเด่นเท่ามิวกี้อีกแล้ว มิวกี้เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะจ๊ะ นับจากนี้เธอต้องไปซ้อมกับครูหลังเลิกเรียน ค่ะคุณครู แหวะ อะไรอะไรก็นางมิวกี้ ฉันนิสัยดีกว่าอีก ทำไมไม่มีใครมองเห็นฉันบ้างเลยนะ นั่นรุ่นพี่ที่ฉันแอบชอบนี่นา ทำไมเขามองมาที่ฉันนะ หรือว่าเขาจะชอบฉันเหมือนกัน บ้า เหมือนเขากำลังจะเดินมาหาฉันเลยอ่ะ ฉันสวยหรือยังเนี่ย น้องฮะ มีอะไรเหรอคะพี่ ไม่ทราบว่าน้องอยู่ห้องเดียวกับน้องมิวกี้หรือเปล่าฮะ ใช่ค่ะ พี่ถามถึงมิวกี้ทำไมเหรอคะ พอดีว่าพี่ชอบน้องมิวกี้นะคะ ไม่ทราบว่าน้องพอจะมีไลน์ของน้องมิวกี้หรือเปล่า พี่ขอได้ไหม ไม่มีหรอกค่ะ ไม่ได้สนิทกัน หนูถามพี่จริงๆเถอะ ทำไมต้องชอบยายมิวกี้ด้วย ไม่เห็นมีอะไรดีเลย หน้าตาก็งันๆ พี่ไม่ได้ชอบที่หน้าตาฮะ พี่มองที่นิสัย และน้องมิวกี้ก็นิสัยดีมาก แหวะจะอ้วก ถ้าอย่างนั้นพี่ขอฝากไปบอกน้องมิวกี้หน่อยนะคะ ว่าพี่ชอบน้องมิวกี้มากๆ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกให้ ฉันรับปากไปอย่างนั้นแหละ เรื่องอะไรฉันจะบอก ฉันแกล้งตีสนิทกับนางมิวกี้ดีกว่า เพื่อจะได้จัดการมันง่ายขึ้น มิวกี้จ๊ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธออะเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่ ทุกคนคือเพื่อนของฉันนะ แต่ฉันอยากเป็นเพื่อนสนิทกับเธอนะ เธอทั้งเรียนเก่งนิสัยดีมารยาทงาม ใครๆเขาก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอกันทั้งนั้น รวมทั้งฉันด้วย เธอชมฉันเกินไปแล้วไม่ขนาดนั้นสักหน่อย มิวกี้คะแนนสอบกลางภาคออกแล้วนะ จริงเหรอ เป็นยังไงบ้าง คณิต วิทย์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษสังคม โอ้ยก็ทุกวิชานั่นแหละ เธอได้คะแนนสูงสุดทุกวิชาเลย เธอเก่งมากเลยอ่ะมิวกี้ ฉันยินดีด้วยนะ ขอบใจนะ เธอสุดยอดเลยอ่ะมิวกี้ ต่อไปเธอต้องติวให้ฉันด้วยนะ ได้สิ ทำไมต้องเป็นแกทุกครั้งเลยนะนางมิวกี้ ฉันเกลียดแก แกได้ยินไหมฉันเกลียดแก เซ็งอ่ะ ฉันจะกำจัดนางมิวกี้ยังไงดี นั่นคนแปลกหน้านี่นา มาด้อมด้อมมองมองอะไรอยู่หลังโรงเรียนเนี่ย ฉันมีวิธีกำจัดนางมิวกี้แล้ว ถ้าไม่มีนางมิวกี้สักคน คนที่โดดเด่นที่สุดก็ต้องเป็นฉัน <laughs> มิวกี้ มิวกี้ ว่าไงจ๊ะ เธอเนี่ยเสน่ห์แรงใหญ่แล้วนะ ทำไมหรอ ก็มีหนุ่มรูปหล่อดีกรีประธานนักเรียนมาแอบชอบเธอนะสิ เขาขอให้ฉันมาบอกเธออะฉันยังเรียนอยู่ไม่สนใจเรื่องความรักหรอก สนใจหน่อยเถอะเขาบอกว่าเย็นนี้อยากเจอกับเธอที่หลังโรงเรียน ฉันไม่อยากไปอ่ะ เป็นผู้หญิงจะไปเจอกับผู้ชายได้ยังไง น่าเกลียดแย่เลย ไปเถอะนะมิวกี้ ฉันตอบตกลงแทนเธอไปแล้ว แต่ว่า ถ้าเธอไม่ไปรุ่นพี่คนนั้นเขาก็หาว่าฉันไม่ได้มาบอกเธอนะสินะมิวกี้นะไม่เป็นไรหรอก เธออยากให้ฉันดูเป็นคนขี้โกหกในสายตาคนอื่นหรอ ช่วยฉันเถอะนะมิวกี้นะ ฉันไม่อยากผิดคำพูดอ่ะ ให้ฉันกราบเธอก็ได้ เธออย่าทำแบบนี้สิ เราเป็นเพื่อนกันนะ เธอสัญญากับฉันแล้วนะว่าจะไปพบรุ่นพี่ที่หลังโรงเรียนน่ะ ก็ได้ นี่ก็เลิกเรียนแล้ว ฉันต้องไปจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากไปเลยอะ มิวกี้ เธอจะไปไหนหรอ ไปหลังโรงเรียนน่ะ มีอะไรหรอ คุณครูให้ฉันไปตามเธอมาคุยเรื่องประกวดมารยาทไทยนะสิ อืม ได้สิ งั้นเรารีบไปกัน เดี๋ยวคุณครูรอ นางมิวกี้จะถูกจับไปหรือยังนะ แอบไปดูดีกว่า ทำไมคนแปลกหน้ามันยังอยู่ที่เดิมเนี่ย นางมิวกี้มันยังไม่ถูกจับไปอีกเหรอ นี่หนู ได้ยินลุงเรียกไหม ถอยไปนะ ฉันไม่อยากคุยกับแก ฉันรู้นะว่าแกเป็นพวกแก๊งรักเด็ก ฉลาดดีนี่ รู้ได้ยังไงเนี่ย ก็พ่อแม่ฉันสอนมา คนลักษณะอย่างแกน่ะ เป็นแก๊งรักเด็กแน่นอน ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่อยากคุยกับแกแล้ว คิดว่าฉันจะปล่อยแกเหรอนางเด็กน้อย ฉันจะจับแกไปขอทาน หรือจะส่งไปขายที่ต่างประเทศดีนะ อย่านะอย่าจับฉัน ฉันต้องรีบหนี นี่แน่ ฉีดยาสลบเลย สุดท้ายคนที่คิดร้ายกับคนอื่น กลับเป็นคนที่ถูกโจรจับตัวมาเหรอเนี่ยนางมิวกี้แกรอดตัวไปอีกแล้วนะ ฉันเกลียดแก แกทำให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพนี้ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ไม่เห็นมีใครเลยอะสงสัยรุ่นพี่คนนั้นคงกลับไปแล้วมั้ง งั้นก็ช่างเถอะ เราไปดีกว่า